Mazda2 Skyactiv นะครับวันนี้มาอัปเกรดระบบเบรกแต่งนะครับต้องการโทนเบรกที่เป็นสีเหลืองนะครับใส่คู่กับล้อขอบ 15 พอดีนะครับเลือกจบเป็นตัว APracing7600 นะครับเป็นขนาด 4 pot ใส่คู่กับขนาดจาน 285 mm นะครับก็เต็มล้อขอบ 15 พอดีนะครับลายจานเลือกลายเป็นซ้อร่องเจาะรูสายถักผ้าเบรกขายึดตรงรุ่นมีมาให้ครบเซ็ตพร้อมไล่น้ำมันเบรกครบจบนะครับขั้นตอนแรกทำการเก็บสีดุมนะครับใส่ขายึดตรงรุ่นเข้าไปใช้ประแจปอนนะครับ recheck ในงานติดตั้งเบรกทุกจุดเพื่อให้เกลียวน็อตไม่ยืดไม่เสียหายใส่จานใส่คาลิปเปอร์เข้าไปนะครับพร้อมหยอด Loctite กันตัวเกลียวน็อตคลายนะครับในการใช้ความเร็วจากนั้นทำการ recheck นะครับทุกจุดด้วยประแจปอนไล่ระบบน้ำมันให้ครบจบเรียบร้อยทั้ง4ล้อนะครับก็จะเป็นตัวคาลิปเปอร์ 7600 สีเหลืองนะครับใส่คู่กับขนาดจาน 285 เป็นลายซอล่องเจาะรูเพื่อให้ระบายความร้อนดีขึ้นทนความร้อนสูงขึ้นนะครับคาลิปเปอร์เป็น4 pot ผ้าเบรกเป็นตัวทนความร้อนสูงทำให้ประสิทธิภาพเบรกดีขึ้นระยะเบรกสั้นลงแล้วก็ทนความร้อนได้สูงขึ้นนะครับผมจากนั้นทำการใส่ล้อ recheck ด้วยประแจปอนทำการ fitting นะครับว่ามีตะกั่วถ่วงล้อติดตรงไหนแล้วก็งานติดตั้งมีการติดมีฝืด fitting ตรงไหมนะครับทำการ recheck ให้ทุกจุดก่อนส่งงานเสร็จแล้วทำการเช็ดยางนะครับเดี๋ยวพาไปส่งงานนะครับสำหรับ Mazda2 Skyactiv นะครับล้อ TC 105X นะครับใส่คู่กับ Caliper 7600 สีเหลืองนะครับก็จะเต็มขนาดล้อขอบ 15 พอดีนะครับขนาดจาน 285 mm ทำให้เต็มล้อขอบ 15 fitting ได้อย่างลงตัวเต็มท้องล้อพอดีนะครับแล้วก็ตัว TC เป็นล้อที่ลายหลบเบรกอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องลอง spacer เสร็จแล้วไป test drive นะครับเพื่อที่จะลองระบบเบรกเพื่อให้ปรับหน้าจานนะครับก็กลับมาดู recheck ในงานติดตั้งอีกทีนึงว่ามีการรั่วซึมการกินของผ้าเบรกเต็มหน้าไหมนะครับก็ไว้เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับ Mazda2 Skyactiv ที่ต้องการอัปเกรดระบบเบรกด้านหน้ากับล้อขอบ 15 นิ้วนะครับก็แนะนำวิธีการใช้งาน run-in เบื้องต้นลูกค้าก่อนส่งงานนะครับก็วันนี้ผมบอย Street racing shop ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ